วันนี้เราเป็นคอนเทนต์หากินอีกแล้วนะ แล้วเราก็มา around กันไกลมากทีเดียวนะครับ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
เพชรบุรีนะคะ
ใช่ครับที่ร้านติดมันอ่ะร้านนี้อะไรยังไงต้องถามคนข้างๆเลยแหละ <laughs> ต้องให้คุณลินแนะนำ
เออ ร้านนี้ก็คือร้านของเพื่อนเราเองนะคะ ที่แบบอ่ะนางเพิ่งเปิดงี้นางเคยเป็นแบบสจวตมาก่อน แล้วก็แบบเอ้ยจับพลัดจับผลูมาแบบเอ้ยลองเปิดร้านติดมันดูซิอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเปิดที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ใช่เราก็เลยตามมาดูกันสักหน่อยว่า อะไรยังไงแต่ว่าจากที่เห็นก็คือแบบราคาถูกมากนะทุกคน
เออ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เองแล้วก็มีเนื้อวัวด้วยให้เลือกถึงแปดชนิดนะทุกคน เป็นเนื้อจากออสเตรเลียของแท้เลยเพราะว่าทำไมเขาการันตีมาแล้วใช่ไหม
ว่า ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยที่กล่องเขียนว่าออสเตรเลียเลยน่ะ
ใช เราก็เลยต้องลองมาดูสักหน่อยนะว่าอะไรยังไงนะ
ใช่ เนี่ยแล้วก็แบบคือด้วยความที่นางเป็นเพื่อนเราใช่ไหมเราก็จะเห็นใน Facebook ตลอดว่าแบบเออนางเริ่มทำอะไรบ้างนางเริ่มแบบจัดสถานที่อะไรยังไงบ้างจะเห็นว่านางอ่ะมีการแบบเพ้นผนงผนังอะไรเอ่ยเพื่อให้คนสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้
เราก็
อาหารมาแล้วนะครับไปหยิบมาเรียบร้อย
เต็มโต๊ะไปหมด
นั่นแหละแล้วก็ มีทั้งกระทะย่างเนาะแล้วก็ มีชาบูด้วยนะทุกคน
เป็นหม้อแบบจิ้มจุ่มชาบูน้ำดำ
คนบอกเลยว่าเนี่ยเนื้อนะเราเอาไปแช่ในน้ำดำอะ สุดยอดมาก
เพราะว่าอย่างหม้อเนี้ยสามารถเลือกได้ว่าจะมีน้ำใสกับน้ำดำเราสามารถเลือกได้แต่ถ้าเกิดใครมาแล้วจะเอาหม้อเนี้ยเพิ่มอ่ะ
อ่า เพิ่มห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาก็มีกระทะอันนี้อยู่แล้วเป็น
ใช่
เออ
standard เนาะ
ไม่แต่ถามว่าคุ้มไหมห้าสิบบาท มัน
คุ้ม
คุ้ม
ก็คุ้ม
นะ
หารกันก็คุ้มคนละไม่กี่สิบบาทเอง
มากๆไง
ใช
จริง่
เพราะว่าค่าหัวแค่คนละร้อยเก้าสิบเก้าเองบวกน้ำบุฟเฟ่ต์สามสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้านะ
ใช่ถูกมากๆนะ
กับเนื้อแปดอย่างนะเนื้อออสเตรเลียแปดอย่าง แล้วเนี่ยบวกอีกคนละสิบกว่าบาทอะ ได้หม้อทำไมจะไม่คุ้มใช่ไหม
จริง
ใช่
แต่ก็คือไม่สน
คนละทุกคนอ่ะจะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยทุกอย่างเลยงงมาก
ดูดูไม่เหมือนร้อยเก้าเก้า
ใช่จริง ใช่
ดูจะเก้าสิบเก้าไม่ใช่
เอาดีๆราคานี้ที่กรุงเทพหาไม่ได้เด้อถ้ามีเนื้ออะ
สองเก้าเก้าสามเก้าเก้าก็ได้อ่ะก็ถูกอยู่อ่ะ
ถ้ามีเนื้อก็คือหกร้อยขึ้นแล้ว
ขอ confirm เลยว่าเนื้อดีมากลองยังลองยัง
จริง
เดี๋ยวก็คือเขาก็คือไม่มีที่จะวางต้อง
ลอง
นี่เอาวางไว้
คือเอา
คิดว่าร้อนไหม
ลองดิ
คิดว่าร้อนไหม
มันสุกยังนะ
น่าสุกแล้วแหละเนี่ย
เป็นเบคอนไงแต่ถ้าชอบกินเกรียมก็อาจจะต้องมากกว่านี้
สุกแล้ว ขอเป่าก่อนนะ ไม่อยากปาของ
ถ้าคือน้ำลายรอแล้ว
เอาอยาก
โอเค
อืม ปลอมปะตอนนี้อันเนี้ยปลอม อร่อย อร่อยจริงทุกคนต้องมาแต่ว่า ทุกคนต้องเผื่อเวลามาเลยนะ แบบ มา take your time ของคุณที่นี่เลยอะค่อยๆปิ้งค่อยๆลวกอะไรกินไปแบบได้ feel บรรยากาศมากจริง
นี่ทุกคนเบคอน จิ้มน้ำจิ้มสุกี้พี่บินเขาว่าเด็ด
ยังไง
น้ำจิ้มเขาดีมากมีความเข้มข้นแล้วมันแบบ รสชาติแบบ เปรี้ยวหวานมันเค็มความมันน่าจะได้จากเต้าหู้ยี้อะทุกคนเพราะมันเป็นน้ำจิ้มแบบว่าสุกี้โบราณ แล้วกินกับเบคอนร้อนๆเมื่อกี้ ดีแล้วเบคอนเขานุ่มมากนุ่มแบบดีทุกคนต้องมาลองกิน
อันนี้คืออะไร
ใครที่อยู่เพชรบุรีนะครับหรืออยู่ใกล้ๆ
แล้วนี่
ลองมากินได้เลยติดมัน
จะบอกว่ากุ้งสดมากจริงทุกคนทุกคนต้องมาลองกินอืม
อ่ะ คุณลินคุณแมวอะไรมาครับเนี่ย
จบของคาวไปแล้วใช่ไหมมันก็จะต้องมีของหวานต่อแหละ
นั่นก็คือ
ไอศครีมนะคะไอศครีมที่นี่ก็มีทั้งหมดสองสี่ห้ารสด้วยกันนะคะเป็นไอศครีมของเอเต้ด้วย
เอเต้เลยเหรอ
เออ
ข้างกล่องเขียนว่าเอเต้
เวอร์ เวอร์มากเอเต้จริงๆอุ้ยแล้วก็มีของของหวาน
ข้างกล่องมัน แล้วก็มีขนมนี่ด้วยขนมหวาน เป็นจังซี่หนึ่งสองสาม
เวอร์มาก
ใช่เอากำไรจากไหนก็
เป็นไงรสชาติ
ขอช้อนหนึ่งขอช้อนหนึ่งขอช้อนหนึ่ง
เหมือน เหมือนอารมณ์
ชอบอันไหนมากที่สุดครับคุณลิน
ชอบอันไหนมากที่สุดตั้งแต่ตอนตักรู้สึกว่าเนื้อ texture ของช็อกโกแลตคือเนียนนุ่มมาก ค่ะไม่ผิดหวัง เป็น feel เหมือนแบบ dark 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 choc หน่อยๆข้นๆ
ชอบอันไหนที่สุด
แต่เรารู้ว่าชาไทยก็อร่อย
กำลังกินเปรียบเทียบกันอยู่ระหว่างชาไทยกับชาเขียว ชาไทยมันแบบ มันคือ มันคือชาชาเข้าใจไหมมันโคตรของโคตรชาคือกินแล้วแบบ
แล้วเราเรารู้สึกว่าชาไทยไม่หวานมาก
มันมัน ใช่มันรู้รสเลยแล้วมันไม่หวานมากแต่ว่าอย่างชาอย่างชาเขียวอะกินแล้วแบบยังแบบ ชาเขียวไม่น่าอย่างเงี้ยมันแบบแบบ เอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดชาไทยปุ๊บกินเข้าไปเรารู้เลยว่าอันเนี้ยคือชาไทย แบบ มันตีเลยอะ ดีแล้วไม่หวานอันเนี้ยอันเนี้ยได้
โอเคงั้นเดี๋ยวก็ปล่อยให้พวกเขา กินของหวานกันต่อไปนะครับทุกคน
Enjoy it เอ้ย
เย้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ Run Around นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ติดมันจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม
ใช่แล้วครับผมวันนี้เรามาเยือนถิ่นเพชรบุรีนะครับผมก็เลยจะต้องแวะมาที่ร้านติดมันเพราะ
เพราะ
เพราะ อ้าว
เป็นเจ้าของ
เพราะ
เพราะว่าก็คือนี่คือเพื่อนของลินนะคะพอดีวันนี้มันเป็นวันเปิดร้านของมันวันแรกเนาะก็เลยเหมือนแบบ อ่ะมา ให้กำลังใจสักหนึ่ง
ใช่ครับ แต่ว่าตอน
จะบอกว่านี่แค่วัน
ไม่คัดด้วยนะ
ไม่ต้องคัด
แรกนะ
ไม่คัดด้วย
ด้วย
คนก็แน่นมากแล้วนะคะปัจจุบันตอนนี้กี่คิวแล้วคะ
ตอนนี้สามสิบคิวแล้วครับ
สามสิบคิวที่รอหน้าร้านน่ะ
คิวแรกมาตอนบ่ายสองโมงแต่ร้านเปิดกี่โมง
สี่โมงเย็น
สี่โมงครับผม
หันหันมาถามฉันคืออะไรก่อน
ไม่ตอบไม่รู้เหรอ
เจ้าของร้านเหรอ
นะก็ใครที่อยู่เพชรบุรีหรือว่าผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาทานได้นะครับผมราคาไม่แพงด้วย
ครับ
มายังไงมายังไง
ครับ มายังไงแถวนี้คือแถวไหนครับ
โอเค ตรงมาตรงถนนราชดำเนินได้เลยครับ เฮ้ย
ได้
ไม่คัดไม่คัด
ได้
พูด
ตรงมาถนนถนนราชดำเนิน
ถนนอะไรใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
ไม่มึงไม่คัดเดี๋ยวไปตัดเองมึงพูดไปเลย
เอาใหม่ ถนนราชดำเนินครับ อยู่ในโครงการ Walk in ราชดำเนินครับ
ครับผมก็ที่เพชรบุรีเนาะใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาทานได้นะครับผมเราก็ขออนุญาตถ่ายปิดเลยแล้วกันนะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายเปิด
ก็เพราะว่าอะไร
เราถ่ายเปิดตอนปิด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขอถ่ายปิดนะครับผม
นั่นแหละครับก็เดี๋ยว flashback ไปดูกันนะว่า
แล้ว ใช่
ในร้านบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
บรรยากาศเป็นยังไงเรากินเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซับอ๋อทุยเอาใหม่ห้าสี่สามสองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราเราด้วยนะครับผม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ
อ่าวันนี้ก็ต้องไปแล้วแล้วก็ขอบคุณพี่วินมากนะครับผม
ขอบคุณใครนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่
พี่วิน
พี่วิน
ใช่แล้ว
เรียกทุกคนเป็นพี่หมดเพราะเราจะได้ดูเด็ก
ใช่
นะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ให้ถ่ายให้มันติดนี่ก็ได้แบบคีบๆกำลังกินอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขอชิม
ขอขอจิ้มเยอะๆได้ไหมถือถ้วยถือถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มเยอะๆไหนก็ได้
จิ้มอันไหน อันไหนดีวะ มันคือชาบูอ่ะอันนี้แล้วกัน
อ่ะจิ้มแบบจิ้มเยอะๆก่อนแบบนึงอย่าเพิ่งกินนะเอาเข้าไปใกล้ๆเลยจิ้มเยอะๆ insert แบบ insert จริงๆอ่ะเออ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบเออ ได้โฟกัสปะ
เดี๋ยว
แป๊บนึง
ทำไมอะ
อ่ะ โอเค
โอเคครับครับไอ้เพิ่งอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอ่ะเดี๋ยวเข้าปาก